ดูแลชิดใกล้ ตั้งใจทำดีดี ไม่เคยหลบหนี หน้าที่คืองานเทศบาลของเรา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อสร้างสรรค์บริการเพื่อปวงประชา
บุญวาสนา จะต้องเป็นคนที่มีบุญวาสนา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันประภาวรินทร์ถิ่นหนองแวงค่ะพร้อมด้วยรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่
ถึงจะมาทำได้ บางคนอยากมา แต่บุญยังไม่ถึง
ซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่
ก็มาไม่ได้
ได้มาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ไปติดนู่นนี่นั่น
สวนเวฬุวันจังหวัดขอนแก่นนะคะ
บางคนก็มาแล้ว
วันนี้ค่ะทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้มีโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม
ก็มีเหตุที่ต้องออกไป
ซึ่งนำบุคลากรของทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มาเข้าวัดปฏิบัติธรรม
แต่เรา เบื้องต้นนี้
มาดูบรรยากาศการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้กันเลยค่ะ
มีบุญวาสนาทุกคน ที่ได้มีโอกาส
วันนี้ทางรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ จะพาทุกท่านเข้าวัด ตามโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม ซึ่งทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้นำบุคลากรไปร่วมปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม สวนเวฬุวัน สาขาวัดอัมพวา จังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ซึ่งในครั้งนี้ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ได้นำบุคลากรของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ไปทำการปฏิบัติธรรมทั้งสิ้น 40 คน โดยพวกเราได้เดินทางออกจากเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ไปถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันในเวลา 11 นาฬิกา ซึ่งสัมผัสแรกค่ะคุณผู้ชมที่ดิฉันได้ไปถึงณศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวัน รู้สึกถึงความร่มรื่นของสถานที่ ดูร่มเย็น สงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเวลาที่พวกเราไปถึงนั้นค่ะ เป็นเวลาที่กำลังรับประทานอาหารกลางวันพอดี พวกเราจึงได้มีการไปร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ที่บริเวณโรงทาน ซึ่งจัดทำให้มีอาหารแก่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม โดยจะต้องเข้าแถวเพื่อรับอาหาร และอาหารก็จะมีอาหารเจสำหรับท่านที่ทานเจด้วย หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็มีการเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อจะขึ้นไปรับศีลแปดในช่วงบ่ายของวัน ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมได้มีการแจ้งถึงการปฏิบัติตนที่จะต้องอยู่ในศูนย์ปฏิบัติธรรม เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ซึ่งในครั้งนี้ผู้ร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านจะได้เจริญภาวนา โดยมีพระอาจารย์จากทางศูนย์ปฏิบัติธรรม สอนในการปฏิบัติตน และในช่วงเย็นของวันก็ได้มีการทำวัดเย็น และมีการเสวนาธรรม โดยมีพระอาจารย์ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเจริญจิตภาวนา และมีการปฏิบัติในการเจริญสมาธิ เดินจงกรม เพื่อเป็นการสร้างสมาธิทำให้การเจริญภาวนาสมาธิ มีทั้งสิ้น 3 ท่าด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่ายืน ท่านั่ง และท่านอน ซึ่งทางพระอาจารย์ได้สอนวิธีปฏิบัติแก่ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม จนถึงเวลา 21 นาฬิกาและได้ปล่อยให้มีการพักผ่อน ตื่นเช้าวันรุ่งขึ้น ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมให้ตื่นในเวลา 3 นาฬิกาค่ะ โหย ถ้าถามว่าอยากตื่นไหม ตอบแทนผู้ปฏิบัติธรรมได้เลยค่ะคุณผู้ชมว่าเปล่าเลยค่ะ แต่ก็ต้องทำตามกฎ ส่วนขั้นตอนการปฏิบัติ เมื่อผู้ปฏิบัติมาถึงพร้อมกันในเวลาที่ช่วงของการปฏิบัติ การปฏิบัติช่วงแรก ณ สถานปฏิบัติธรรม หัวหน้าจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย นำสวดมนต์ กราบพระประธาน แล้วจึงเริ่มปฏิบัติธรรม โดยการเดินจงกรมก่อน 30 นาที แล้วเปลี่ยนอิริยาบถมานั่งกรรมฐาน 30 นาที สลับกันไปจนครบเวลาที่กำหนด ส่วนในเวลาปฏิบัติ 30 นาทีที่กำหนดให้ ผู้ปฏิบัติอาจปรับให้มากหรือน้อยกว่า 30 นาที ตามความเหมาะสมของสภาวะอารมณ์ ก่อนถึงเวลาพักทุกช่วง ผู้ปฏิบัติธรรมควรอยู่ในอิริยาบถของการนั่งกรรมฐาน ซึ่งการปฏิบัติธรรมจะแบ่งออกเป็น 4 ช่วงในแต่ละวันดังนี้ ช่วงแรก เวลา 4 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 30 นาที ช่วงที่ 2 เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ช่วงที่ 3 เวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และช่วงที่ 4 เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา และในการร่วมเข้าวัดปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ บุคลากรของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ต่างมีความประทับใจและชื่นชมในโครงการครั้งนี้
ก็ การประพฤติปฏิบัติธรรมสติปัฏฐานสี่ในการที่เราจะเอาไป ปรับประยุกต์ใช้ในการทำหน้าที่การงาน นะกรรมฐานก็คือการงานและหน้าที่ นะก็ให้เรามีสติสัมปชัญญะและระลึกรู้ ในสิ่งที่เราทำ นะการปฏิบัติธรรมนี้ ไม่ได้หมายความว่าเรามานั่งหลับตาอย่างเดียว นะให้เราเอาไปใช้ ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเช่นโยมเขียนหนังสือ นะโยมก็มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้ในการเขียนจิตจดจ่อ นะมีความรู้ตัว ในการเขียนก็เป็นการปฏิบัติธรรม โยมจะกวาดบ้านนะโยมจะ ทำความสะอาดห้องน้ำนะหรือว่าจะล้างจาน จะทำกิจการงานต่างๆนะก็ให้เป็นกรรมฐานได้ให้เป็นฐานของสตินะในการเอาไปใช้ นะโยมจะได้ไม่ประมาท นะเรามีสติสัมปชัญญะ โอกาสที่เราจะประมาทพลาดพลั้งมันก็น้อยนะนี่คือการที่เราจะเอาไปใช้ นะในการดำเนินชีวิตประจำวันนะให้ถูกต้องนะ ส่วนนี้ถ้า ญาติโยมคนใดที่สนใจนะที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะเราก็สามารถนะเดินทางนะก็จะมีรถสองแถวนะในเมืองนะแล้วก็ แจ้งความประสงค์ว่าเราจะขอมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่นี่นะว่าให้แวะมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวริวันเขาก็แวะเข้ามาส่งให้ที่นี่ได้ นะค่าใช้จ่ายโดยประมาณที่ เคยถามไม่น่าจะเกิน100 บาท นะก็เขาก็จะมาส่งให้เรา นะก็จะเหมาสองแถวเข้ามา แล้วก็ ค่าใช้จ่าย นะที่นี่เราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะซึ่งหลวงพ่อท่าน นะปวารณาที่จะให้ คนไทยนะได้ของดีกลับไปนะท่านอยากจะสร้างคน นะเพื่อสนองพระคุณของหลวงพ่อดำนะท่านอยากจะปลุกคนให้ตื่นเสกคนให้เป็นงานนะสร้างคนให้เป็นคนที่มีคุณภาพนะมีสติปัญญาเป็นคนที่มีความดีนะคือคนที่มีความกตัญญูกตเวทีนะมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาในการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะเพื่อ ยังประโยชน์ส่วนตนนะแล้วก็ยังประโยชน์ส่วนรวมนะนำความสุขความเจริญมาสู่ตัวเองสู่ครอบครัวนะสู่สังคมและประเทศชาติสืบไปนะก็ขออนุโมทนา
ค่ะขออนุญาตถามพระอาจารย์ค่ะที่นี่ได้กำหนด ช่วงของอายุหรือเปล่าคะอายุในการมาวิปัสสนา
ช่วงอายุในส่วนของกรรมฐานทั่วไปก็จะรับตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไป
ค่ะ
นะสำหรับเยาวชนนี้จะต้องมาเป็นโครงการพิเศษ
อ๋อ
นะก็จะมีโครงการ อย่างเช่นโครงการ บวชสามเณร
ค่ะ
นะตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มของฆราวาสก็จะเป็น วิปัสสนาเยาวชน นะกลุ่มตั้งแต่อายุ 10 ปีถึง 24 ปี
ช่วงวันนี้ไม่ได้กำหนดใช่ไหมคะ
ระยะเวลาถ้าเป็นโครงการก็จะกำหนด นะตามช่วงเวลาอย่างเณร 15 วัน
ค่ะ
นะถ้าอย่างกลุ่มเยาวชน 15 วันเหมือนกัน
อืม
นะแล้วส่วนสำหรับประชาชนทั่วไปอย่างน้อยควรจะมา 3 วัน
ค่ะ
นะอยู่ได้เต็มที่ไม่เกิน 15 วัน
อืมค่ะ ต้องกราบนมัสการพระอาจารย์ที่ให้ความรู้แก่ ชาวรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ค่ะค่ะ
จะอนุโมทนาบุญเจริญพรเจริญสุขเด้อ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันก็ได้อยู่กับผู้ที่มาร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคลากรของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะแล้วมาถามถึงความรู้สึกและก็ในส่วนของการได้รับความรู้ เพื่อจะนำไปใช้ในการปฏิบัติทำหน้าที่ต่อไปค่ะ
สำหรับดิฉันได้เข้ามาร่วม ประพฤติปฏิบัติธรรมในที่วัดเวฬุวันจังหวัดขอนแก่นนี้รู้สึกว่ามีความประทับใจที่ได้รับความรู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมในครั้งนี้เพื่อจะนำไป อย่างน้อยตัวเองได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ได้ถ่ายทอดไปสู่นักเรียนที่
ค่ะ
ดิฉันได้เข้าไปสอนนักเรียนอยู่โรงเรียนเทศบาล1ค่ะ
ค่ะและอาจารย์
ค่ะ สิ่งที่ดิฉันประทับใจนะคะ ที่หลักๆเลยนะคะ ที่พระอาจารย์ให้ก็คือสติสัมปชัญญะเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเอาไปใช้กับได้ทุกงานเลยนะคะ
ค่ะ
สติสัมปชัญญะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
การงานทั่วไปการสอนหรือแม้แต่การดำรงชีวิตในปัจจุบันและทุกขณะจิตค่ะ
งาน ค่ะให้
ส่วนดิฉันนะคะ สิ่งที่ดิฉันประทับใจและจะนำไปใช้ก็คือการปฏิบัติตามหลักศีลห้านะคะ ซึ่งพระอาจารย์ท่านสอนดีมาก เพราะว่าคนเรานี่ชีวิตประจำวันเราต้องได้ใช้เป็นประจำ แล้วก็ถ้าเราปฏิบัติตามศีลห้าชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขค่ะ
ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ จากการเข้าร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมและการได้เสวนาธรรมกับพระอาจารย์พิเชษฐ์ เขมธรรมโมในครั้งนี้ทำให้ดิฉันได้ทราบว่าการสวดมนต์เป็นนิจนี้มุ่งให้จิตแนบสนิทติดในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์จิตใจจะสงบเยือกเย็นเป็นบัณฑิตมีความคิดสูงทิฏฐิมานะทั้งหลายก็จะคลายลงไป เราจะได้รับอานิสงส์เป็นผลของตนอย่างนี้จากการสวดเป็นนิจ การอธิษฐานจิตเป็นประจำนั้นมุ่งหมายเพื่อแก้กรรมของผู้มีกรรมการกระทำครั้งอดีตที่เรารำลึกได้และจะแก้กรรมในปัจจุบันเพื่อสู่อนาคตก่อนที่จะมีเวรกรรมก่อนอื่นใด เราทราบเราเข้าใจแล้วโปรดอโหสิกรรมแก่สัตว์ทั้งหลายเราจะไม่ก่อเวรก่อกรรมก่ออภัยพิบัติไม่มีเสนียดจันไรตัวใด ไม่มีเสนียดจันไรใดติดตัวไปเรียกว่าเปล่าปราศจากทุกข์ถึงบรมสุขคือนิพพานได้เราจะรู้ได้ว่ากรรมติดตามมาและเราจะแก้กรรมอย่างไร ในเมื่อกรรมตามมาถึงตัวเราเราจะรู้ตัวได้อย่างไรเราจะแก้อย่างไร เพราะมันเป็นเรื่องที่แล้วแล้วมาการอโหสิกรรมหมายความว่าเราไม่โกรธไม่เกลียดเรามีเวรต่อกันก็ให้อภัยกันอโหสิกันเสียอย่างที่ท่านมาอโหสิกรรมณบัดนี้ให้อภัยซึ่งกันและกันพอให้อภัยได้ท่านก็แผ่เมตตาได้ถ้าท่านใดมีอารมณ์ค้างอยู่ในใจเสียสัจจะผูกใจโกรธอิจฉาริษยาอาสวะไม่สิ้นไหนเลยท่านจะแผ่เมตตาออกได้เราจึงไม่พ้นเวรพ้นกรรมในข้อนี้การอโหสิกรรมไม่ใช่เรื่องทำง่ายค่ะ
คุณผู้ชมคะการปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติที่ใดที่บ้านหรือที่วัดหรือจะเป็นสถานปฏิบัติธรรมเองก็ตามถ้าท่านปฏิบัติได้ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะเพราะจะทำให้ท่านตั้งอยู่ในสติ ซึ่งทำให้ท่านไม่ประมาทนั่นเองและสิ่งที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้นำเสนอต่อทุกท่านในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆท่านสำหรับวันนี้ดิฉันประภาวรินทร์ ถิตหนองแวงพร้อมด้วยทีมงานรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ